สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่องสุวิภาสูตรสร้างอาชีพกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กชิฟฟ่อนนมสดนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาเริ่มทำกันเลย ไข่แดงค่ะ น้ำตาล ก็ตีก่อนนะคะ วันนี้ไฟดับอีกแล้วค่ะ ก็ขอใช้แสงธรรมชาติละกันเนาะ ก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ นมสด วานิลา ตีส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่แป้งลงไปเลยค่ะ แป้งในนี้ก็จะมีผงฟูที่เราร่อนไว้แล้วนะคะ ค่ะ เราตีส่วนผสมของส่วนของแป้งเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนเนาะ แล้วเราจะไปตีไข่ขาวกันเลยค่ะ ขาวลงไปเลยนะคะ ไข่ขาวที่เราแยกไว้เนาะ ก็เปิดเครื่องตี เบอร์ต่ำก่อนเลยค่ะ เบอร์1ก็ได้ ให้ได้ฟองหยาบๆแบบนี้นะคะ แล้วเราจะใส่ครีมออฟทาทาลงไปค่ะ พอเริ่มได้ฟอง ละเอียดขึ้นมาเราก็จะใส่น้ำตาลแล้วนะคะ เราจะทยอยใส่เนาะ ค่ะ ตอนนี้ไข่ขาวเราก็ได้เงาเงาเนียนๆแล้วนะคะ เราก็จะพอแล้วเนาะ ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปตักใส่ส่วนผสมกันเลย เราจะแบ่งไข่ขาว3รอบนะคะ ในการตะล่อมเนาะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่พิมพ์เลยค่ะ อันนี้พิมพ์ขนาด2ปอนด์นะคะ ไปค่ะ ไปอบกันเลย ค่ะ ตอนนี้เราได้อบตัวเค้กออกมาแล้วเนาะ แล้วเราก็ได้ หั่นแบ่งชั้นแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอแยกตัวไว้ก่อนนะ แล้วเราก็จะมาบีบ ครีมแต่งชั้นกันนะคะ ครั้งนี้เราจะใช้หัวบีบตัวนี้นะคะ 6B นะ พอดีเลยนะคะ ชนฝาพอดีเลย ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เค้กมะพร้าวอ่อนของเราเนาะ2 ปอนด์ ก็เวลาเรา ทำตัวเค้กต้องเผื่อการแต่งหน้าด้วยนะคะ ไม่งั้นจะชนฝาเนาะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ